มีภัยพิบัติกำลังมานะฮะ ตอนนี้มันใกล้เข้ามาแล้ว อยู่ห่างจากโครงสร้างขนาดใหญ่ ผมว่าเราควรไปแอบห่างจากตึกนี้ก่อนนะฮะ แอบตรงโขดหินนี้เลย เราดูว่ามันจะได้ผลไหม แอบกับคุณผู้หญิงคนนี้นะฮะ โอเคฮะ รอบแรกเราอยู่รอดไปแล้ว ของใกล้ ของใกล้พังขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ของตกลงมาเพียบแล้ว ทุกคนวิ่งหนีกันหมดเลย ตึกใกล้พังลงมาเรื่อยๆนะฮะ ธงชาติอเมริการ่วงไปแล้ว ผู้หญิงกดว้าวเลยนะฮะ โอเค เราแอบอยู่ตรงนี้เราน่าจะรอดนะฮะ เหลืออีกสามสิบวิสุดท้าย อันนี้คือเป็นอุกกาบาตลงมาเหรอฮะ โดนไฟเผาเลย โอเค เฮ้ยเฮ้ย ร้อน อยู่ตรงเมื่อกี้ก็ยังโดนนะฮะ หลอดเลือดลดไปเลยเมื่อกี้ น่าจะรอดแล้วฮะ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาฮะ อยู่ เราอยู่รอดนะฮะ แมปแรกเรารอดไป โหวตแมปกันก่อนนะฮะ ผมโหวตแมปซ้ายไปเมื่อกี้ โอเค เราโผล่มาที่ธนาคารนะฮะ ทุกคนวิ่งกูเข้าไปในที่ธนาคารหมดเลย อันนี้ห้องอะไรครับเนี่ย ห้องผู้จัดการหรือเปล่า ส่วนนี้เป็นเคาน์เตอร์ธนาคารนะ อ่า ผมมาโผล่ด้านหลังแล้ว ลงไปด้านใต้ดีกว่า ภัยพิบัติกำลังเข้ามา เจอตู้เซฟแล้วฮะ ตู้เซฟน่าจะเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดในธนาคารนี้แล้วนะ พายุทอร์นาโดอยู่ห่างจากโครงสร้างขนาดใหญ่ อ้าว ตายแล้ว ผมต้องวิ่งหนีทอร์นาโดแล้วตอนนี้ โอเคฮะ ผมมาแอบอยู่ห้องควบคุมอยู่ มีเพื่อนเข้ามาแอบคนนึง โอเคฮะ ห้องนี้ยังรอดอยู่ เพื่อนออกไปทำไม รอดไหม อยู่ในห้องนี้น่าจะปลอดภัยนะฮะ เหลือห้าสิบวิแล้วตอนนี้ ยังอยู่รอดอยู่นะฮะเรา วิ่งไปวิ่งมาไม่มีอะไรทำแล้ว ยังมีคนรอดอยู่นะฮะด้านนอก เอาเอาไม่น่าออกไปเลย ห้องที่ผมอยู่รู้สึกไม่ปลอดภัยนะฮะ เราต้องหาย้ายไปที่อื่นแล้วนะ ตอนนี้ อ่า ประตูเซฟเปิดแล้วฮะ มีคนเปิดประตูเซฟแล้วผมวิ่งเข้าไปเลยดีกว่า ประตูเซฟน่าจะปลอดภัยกว่าห้องควบคุมนะฮะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เฮ้ย ตัวโดนปั่นนะ แต่เลือดยังไม่ลด โอเคฮะ รอด มาฮะ แมปที่สาม เราดูว่าจะได้แมปอะไรนะครับ ผมไม่ได้โหวตไว้ ได้แมปอะไรฮะ แมปเดิมแมปแรกเลย สถานีอวกาศ ปล่อยจรวดอวกาศนะฮะ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะลองขึ้นลิฟต์ไปดูด้านบนนะฮะ มันจะรอดหรือเปล่า โอเคฮะ ขึ้นลิฟต์มาแล้วตอนนี้ เราขึ้นลิฟต์มาชั้นบนสุดเท่าที่จะขึ้นได้นะ แล้วก็ต้องเดินขึ้นไปต่อ ไม่รู้จะปลอดภัยหรือเปล่า พายุเฮอริเคน ให้อยู่พื้นที่สูงฮะ แล้วก็ขึ้นไปต่อได้เลย จรวดปล่อยออกไปแล้วนะฮะ เราน่าจะชิวๆนะฮะ อยู่บนนี้ ถ้าอยู่บนที่สูงน่าจะปลอดภัยกว่านะฮะ มีสองคนปีนขึ้นไปด้านบนนะฮะ อยู่ตรงธงชาติ น่าจะ รอดสบายๆนะฮะตอนนี้ ชิวๆเลย ผ่านไปเหลือหนึ่งนาทีนะฮะตอนนี้ ไม่มีอะไรทำแล้วฮะตอนนี้ลองปีนเล่นดูก่อน ปีนธงดู อยู่บนจุดสูงสุดแล้วฮะ เหลือสามสิบวิแล้วตอนนี้ ยังอยู่รอดอยู่นะฮะเรา เฮ้ยธงร่วง โอ้ย เลือดเหลือครึ่งหลอดเลยฮะตอนนี้ ต้องหาวิธีขึ้นไปด้านบนก่อนนะฮะ ขึ้นด้านบนเหมือนเดิม ปลอดภัยสุดแล้ว เอาทางขึ้นไม่มีแล้ว เราอยู่ตรงนี้เราจะรอดไหม โอเค เลือดไม่พอแล้ว โอเค ทันฮะ เรายังรอดอยู่ เราอยู่รอดสามแมปติดเลยนะฮะตอนนี้ โอเคฮะ ผมโหวตด่านขวาสุดไปนะฮะตอนนี้ คนโหวตเยอะมาก แปดโหวตเอาเขาได้ด่าน เอ่อ สนามบินนะฮะ ผ่านจุดตรวจเข้ามาแล้ว วิ่งขึ้นไปด้านบนดีกว่าฮะ น่าจะเป็นที่ที่ปลอดภัย ภัยพิบัติกำลังใกล้เข้ามาแล้ว เอาขึ้นลิฟต์ไม่ทัน ไปยังไงต่อดีครับ แผ่นดินไหวอยู่ห่างจากโครงสร้างขนาดใหญ่ โอเคฮะ กระโดดลงไปด้านล่างเลย อยู่ด้านนอกเหมือนเดิมฮะ ชิวๆสบายๆ เพราะว่าถ้าอยู่ด้านในตึกนะฮะ มีโอกาสที่ตึกจะถล่มลงมาทับร่างเราได้นะ แต่ถ้าอยู่ด้านนอกมันไม่มีอะไรถล่มลงมาได้นะฮะ เฮ้ยแต่พื้นเป็นรูอยู่นะเนี่ย พื้นเป็นรูเลยฮะ พยายามหาที่ที่นิ่งที่สุดนะ ไปอยู่แล้วก็น่าจะรอดนะ ดูฮะ ตึกค่อยๆถล่มลงมาแล้วตอนนี้ ตึกเริ่มพังลงมาแล้วฮะ คนวิ่งหนีกันตึมเลยตอนนี้ โอเคฮะ ตอนนี้เหลือสามสิบวิสุดท้ายแล้ว หวังว่าจะรอดนะฮะ ตึกพังลงมาแล้ว เราน่าจะรอดชิวๆแล้วนะฮะ ตอนนี้ ไม่ต้องทำอะไรเยอะฮะ เจอแผ่นดินไหววิ่งออกนอกอย่างเดียว สิบวิสุดท้ายแล้ว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เราทำได้ฮะ ชนะสี่แมปติดเลย ชิวๆฮะ แมปนี้ เราชนะไปได้ ไปก่อนแล้วฮะวันนี้ เจอกันคลิปหน้าฮะ บาย